ทุกคนครับ แอดมินมีคลิปติดขอบสนามมาฝากทุกคนกันครับ เป็นแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2024 ระหว่าง Thailand กับโดมินิกัน ซึ่งเป็นช็อตที่น้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับ มือเซตมือ 2 ที่ได้รับโอกาสให้เป็นมือเซตมือ 1 นะครับ เพราะว่าพี่พรพรรณ เกิดปราชญ์มีอาการบาดเจ็บ นุกนิกจึงต้องเล่นเป็นมือเซตมือ 1 ให้กับทีมชาติไทยนะครับ แล้วเธอก็ทำผลงานได้ดีมากในแมตช์ที่เจอกับโดมินิกัน คือสุดยอดมากๆ กับการเล่นจังหวะ 2 แบบนี้นะครับ ในจังหวะที่แบบโอ้โห คู่คี่สูสีแรลลี่นานเหลือเกิน เราจะพาทุกคนไปดูจังหวะนี้กันนะครับ ไปดูให้เต็มตากันเลย เป็นไง น้องนุกนิกสุดยอดใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สนามที่ 3 ต้องดูว่าพี่พรพรรณ เกิดปราชญ์จะหายเจ็บมือแล้วหรือยังนะ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องมีมือเซต 2 คนที่สามารถทดแทนกันได้ แอดมินมองว่าน้องเนยกนกพรนะครับ เก็บ skill ในระดับรุ่น U ก่อนนะครับ ให้พรพรรณมาเซตก่อน สองคนนี้นุกนิกกับพรพรรณนะครับ จะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะ ซึ่งแฟนไทยก็อยากให้ไทยเราชนะอีกสัก 2 แมตช์นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะ แล้วพรพรรณเองก็กำลังฝึกปรือนะครับ กำลังทำร่างกายให้กลับมาฟิตเช่นเดิมนะ โดยมีทีมงานนักวิทยาศาสตร์กายภาพเอ่ยอะไรเอ่ยให้ความช่วยเหลือดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ ต้องติดตามกันว่าสนาม 3 จะลงเล่นได้หรือไม่ นุกนิกและพรพรรณต้องช่วยกันครับผม แล้วเจอกันสนามที่ 3 ครับ